สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับเบลอีกแล้วนะคะทุกคนในช่องเบลล่า Channel วันนี้นะคะเบลก็ยังอยู่เมืองกาญที่เก่าที่เดิมเพิ่มเติมคือ มาร้านบิงซูค่ะทุกคนค่ะ แล้วเบลจะบอกว่าฤดูนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือ บิงซูทุเรียนค่ะทุกคน อยากเห็นกันไหมคะอยากเห็นกันไหมคะ นี่คือพี่เก๋นะคะ อยากเห็นกันไหมคะ ถ้าอยากเห็นฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เบลด้วยนะคะทุกคนนะคะ กด subscribe นะคะ สับเข้าไปค่ะสับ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 นะคะ subscribe ให้เบลด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มากับเด็กๆนะคะ นี่น้องค่ะ น้องแป้งกับน้องแป๊กค่ะทุกคนค่ะ
เห็นว่า
เห็นอะไรเมื่อกี้เห็นอะไร นี่ค่ะทุกคน ว้าว บิงซูทุเรียนนะคะทุกคนเดี๋ยวดูใกล้ๆแบบยั่วๆเลยอะโอ้ย ยั่วมาก หอมมากทุกคน หอม ร้านนี้บรรยากาศดีนะคะทุกคน ไฟสวย ถ่ายรูปแล้วสวยมาก เดี๋ยวเบลจะเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ ทุกคนว่าจะสวยขนาดไหนใช่ไหมพี่เก๋สวยเนาะดูดิ
ใช่ค่ะดูแล้วสวยไหม
สวยไหมคะ ไม่บรรยากาศอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเข้าใจผิดขอโทษค่ะ
แล้วเขามี อาหารให้เยอะมาก เมนูไปไหนน้องแป้ง มีทั้งอาหาร
เราไปแล้ว
มีทั้งไอติมใช่ไหม
ใช
บิง่ซูเนาะ มีเยอะค่ะทุกคนค่ะ
บรรยากาศดีน่ามานั่ง
ใช่ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เบลขออนุญาตกินก่อน เพราะว่าตอนนี้กลิ่นทุเรียนมันยั่วมากค่ะทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปกินพร้อมกันนะคะทุกคน
แบบน้ำลายเต็มแล้วเนี่ย
คือนี่ก็รอแล้ว นั่นก็รอแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เกรงใจเขานะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปกินกันเลยนะคะ Let's go กันเลยค่ะ อันนี้นมนะคะ อันนี้นมแล้วเราก็ราดไปเลยนะคะ
คำแรกอ่ะที่จะให้เบลกินตรงนี้
โอ้ย มันไปแล้วอ่ะ มันผลป้ายแล้วทุกคน กินด้วยกันนะคะมาชิมดู
เข้าไปเลยเอากินเข้าไปเลยค่ะกินปลายเข้าไปด้วย
มากินเลย
อ้าม
มีทุเรียนอ่ะแบบพี่เก๋
กินทุเรียนก่อน
พี่เก๋ดูกินทุเรียนดิ ทุเรียนคือทุกคนคือแบบทุเรียนคือแบบดีมากเนาะคือแบบใหญ่แบบ
หวานกรอบ
ว้าว one two three let's go.
อร่อยมาก เสียดายนะไม่กินทุเรียน เด็กๆไม่รู้สึกเพราะว่าเด็กๆไม่
เด็กๆบอกพี่เบลเป็นอะไรเด็กๆไม่กินทุเรียนค่ะทุกคน
อร่อย
อร่อยอ่ะ
มันจะมีรส หวานหวานนมแล้วก็แบบมันทุเรียนแล้วก็ได้กลิ่นของ
เป็นไงพี่ คือมัน รสชาติทุเรียนฮะ
ใช่แล้วก็มัน
ก็ดีก็ว่าดีแล้วยิ่งมากินกับบิงซูแบบ
อุ๊ยไม่หล่นเสียดายอ่ะ
เข้ากันมากทุกคน เมื่อกี้ขยับมาอีก
อืม
ขยับมาขยับมา มา แล้วก็เพิ่มนมเข้าไปแบบคือดีคือฉ่ำอุ้ยเสียงดังไปไหมทุกคน
ดีมาก เอากินตรงนี้
มีวิปครีมด้วยนะทุกคน
อืม
คือแบบตรงปกมาก
อ่าอันนี้
สินค้าตรงปกมาก
คุณป้าเจ้าของร้านมาเสิร์ฟเลย
ค่ะวันนี้ลูกน้อง
อืม
ไม่ค่ะคน
น้องหยุดไง
อร่อยมากทุกคนแล้วราคาที่สำคัญราคาดีมาก
ค่ะ ค่ะ
รีวิวให้นะคะ <laughs> มีส่วนลดได้นะคะ
น่า
คือเขาไม่ได้เอาทุเรียนโบโบเบ้เบ้มาใส่นะทุกคนไม่ได้เอาทุเรียนแบบปลาร้ามาให้นะคือทุเรียนแบบดีอ่ะ
ทุเรียนเนื้อดีมากอร่อย
บอกเลยว่าเนื้อดีทุกคน อืม
อ้ำ
อืม
อาพี่แป้งให้
ร้านมีชื่อว่า ตัวอะไรนะ
บ้านตัวกลม
บ้านตัวกลมนะคะอยู่ที่ท่าน้ำนะคะ
น้ำเมืองกาญ
ท่าน้ำเมืองกาญค่ะทุกคน
บ้านตัวกลมน้ำเมืองกาญ
ดีอ่ะ
อืม
อากาศแบบนี้มากินนี่แบบสุดยอดค่ะทุกคนค่ะ สุดยอด
แล้วเรากินอย่างนี้
ให้เยอะเนาะ
เยอะเราลืมขอจานแบ่งเขาเนาะ
แบบ
มันจะได้แบบกลัวมันจะหล่นไง
ไม่หล่นไม่หล่น
แล้ว
นี่เดี๋ยวเรากินกับวิปครีมด้วยนะคะทุกคน
อืม
เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะเพราะว่าเกรงใจโต๊ะข้างๆลูกค้าเขาเยอะคือมันเป็นร้านไม่ได้ใหญ่มากมันดูแล้วอบอุ่นไหม
ลูกค้าเยอะ อ่าบรรยากาศดี
ร้านแบบ ร้านอบอุ่นน่ารักค่ะ
แล้วร้านเขาก็
มีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 6โต๊ะค่ะ
แล้วก็เขาก็จะแบ่งพื้นที่ให้เป็นโซนให้
อืม
อืมอ่าอันนี้ก็น่ากิน อืมอืม อืมอืม
อันนี้อะไร
กล้วย
ฮะ
กล้วยกล้วย มันซุปกล้วยก็น่ากินอ่ะแดงขยับอืม
คนดู เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นเห็น
ดีอ่ะคือเลิศอ่ะฝากถ่ายรูปหน่อยดิแล้วก็ส่งให้พี่เบลด้วย
โอ้ยน่ากิน <laughs>
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.